สวัสดีครับ ผมจากบริษัท TECHNOLOGY STORE นะครับ วันนี้นะครับผมก็จะมา รีวิวนะครับ เป็นเครื่องอ่านบัตรประชาชนแบบพกพานะครับของ WAC ของยี่ห้อนี้นะครับผม กล่องตัวเล็กๆนะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูนะครับ ว่าด้านในกล่องมีอะไรมาบ้างนะครับผม
ม้วนเดียว
ด้านในตัวกล่องนะครับ ก็จะมีเป็นตัวเครื่องนะครับ ตัวเครื่องอ่านบัตรประชาชนนะครับ แบบนี้นะครับผม
ประชา
เสียบบัตรเข้าตรงนี้นะครับ ตัวนี้นะครับจะให้สายมาเป็น Type C นะครับผมเพื่อเชื่อมต่อกับ สมาร์ทโฟนนะครับ บนระบบ Android ได้โดยตรงเลยนะครับ แบบนี้ หรือในกรณีนะครับ ที่ลูกค้าต้องการเชื่อมต่อกับคอมพิวเตอร์นะครับ เราก็จะมีเป็นตัว ยู เอส บี มาให้แบบนี้ด้วยนะครับ ลูกค้าก็สามารถ เสียบเข้าไปแบบนี้ได้เลยนะครับ แค่นี้ นะเรียบร้อย แล้วในกล่องก็มีเป็นตัว driver นะครับของ ตัวเครื่องอ่านมาให้ด้วยนะครับผมอ่ะ โอเคนะครับ หน้าตาเป็นแบบนี้เลย สามารถพกใส่กระเป๋าได้เลยนะครับ จะใช้เสียบกับคอมพิวเตอร์ก็ได้
เงินสดปุ๊บปุ๊บ
นะครับ โอเคนะครับ
ยังไม่จ่ายเดี๋ยวเงินมาให้
เดี๋ยวผมจะลองเสียบ ผ่านตัว มือถือนะครับ ให้ดูนะครับว่า
ไม่มีตังเงินสดไง
ว่าจะอ่านเป็นยังไงบ้างนะครับ
มาก่อนแล้วพรุ่งนี้ว่ามาแล้วน่ะ ร้อยห้าสิบบาทใช่ไหม
โอเคนะครับนี่
มันละร้อย
ร้อยห้าสิบหรืออะไรดอน
มันละร้อย ร้อยยี่เปล่า
แอปก็จะเป็นแอปนี้นะครับ
ห้าห้าสามห้า
ประมาณ อันนี้แพ็คหน่อย ตะกี้สติ๊กเกอร์มันยี่สิบม้วนกับไอ้ตัวนี้อีก
ใช่ไหม
พอเข้ามาตรงนี้นะครับ ก็จะมี
มันละร้อยสามสิบตัว
ข้อมูลต่างๆนะครับ ที่เครื่องจะอ่านขึ้นมานะครับ
อันนั้นคนละเจ้า
แต่เครื่องจะไม่ได้เซฟข้อมูลไว้นะครับผม
เขียนเป็นเงินสดมาเลย
ก็ทำการนะครับนี่
ยี่สิบม้วนมาตรฐานของกู
เสียบสายเข้าไปเลยอย่างนี้ครับ ไฟแดงก็จะขึ้น นะครับ ไฟแดงก็จะขึ้นตรงนี้นะ แล้วก็ หลังจากนี้ผมก็จะนำบัตรประชาชนนะครับ เสียบเข้าไป แบบนี้ครับ
เราจากสติ๊กเกอร์ สองจุดห้าคูณหนึ่งจุดสองห้าม้วน
โอเคนะครับ หลังจากที่เสียบ เสียบบัตรเข้าไปเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่นะครับ บัตรประชาชนเข้าไปแล้วนะครับ
เหรียญเนี่ยผมสลับ
ให้กด Open นะครับ แล้วก็กด Read
ฟัง
ปุ๊บ แล้วก็รอ เครื่องนะครับทำการส่งข้อมูลนะครับ มาที่ตัวแอปพลิเคชันนะครับผม อ่า ก็จะขึ้น หน้าจอแบบนี้เลยนะครับผมนี่ก็จะตรวจเช็คข้อมูลได้แล้วนะครับ โอเคนะครับผม ตัวนี้เป็นเครื่องอ่านบัตรประชาชนแบบพกพานะครับ อ่า ตัวนี้นะครับ รับประกันให้หนึ่งปีนะครับผม ก็ถ้าเกิดลูกค้าท่านใดสนใจนะครับ ก็จะมีสองแบบนะครับ ก็คือ ซื้อเฉพาะตัวเครื่องอ่านบัตรอย่างเดียวนะครับ กับ ซื้อตัวเครื่องด้วยพร้อมกับซอฟต์แวร์ด้วยนะครับ ก็ราคาก็จะต่างกันนะครับผม ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจยังไงก็ติดต่อสอบถามเข้ามา ทางบริษัทเทคโนนะครับ ก็ยินดีนะครับที่จะ คอยให้บริการนะครับ วันนี้ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ